สวัสดีครับ พบกันที่คอกของลุงอำนวยนะครับ ที่นี่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบ ตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะ อยู่ภาคเหนือของประเทศไทยครับผม โอ้โห นี่จะมาดูวัว ชุดนี้ต่ำหมื่น
ครับต่ำหมื่นไม่เกินหมื่น
ไม่เกิน10,000ครับ มีทั้งหมด กี่ตัวตอนนี้
มีประมาณ80ตัวครับ
ครับผมราคา
ชี้ตั้งแต่รุ่นเล็กเลยนะ
รุ่นเล็กครับ รุ่นเล็กมีราคาไหนบ้าง เอาคร่าวๆเป็นชุดเป็นอะไรไปเลยอ่ะ
นี่ อันนี้ครับหนึ่งนี่นะ
ครับ
หนึ่ง
เล็กสุดนะครับนี่ตัวนี้คือเล็กสุดนะ
ครับจากเล็กไปหาโต
ชุดนี้คือเล็กสุดนะครับ นี่ คุ้นด้วยคุ้นด้วยนี่ <laughs> ครับผม ดูกันนะ ดูเป็นตัวอย่างกันนี่เล็กสุด ครับ
สอง
ครับผม
สามนี่ครับ
นี่นะครับ
ครับสาม
ครับผม 3ครับ 4ตัวนี้ มีประมาณกี่ตัว
มีประมาณ10กว่าตัวครับอยู่คอกนู้นก็มี
ราคาครับ
ราคาอยู่ที่ตัวละไม่ถึง 6,000 ครับ 5,700
ราคา 5,700 นะ
ครับ
10 กว่าตัว1รถ
ครับผม
ได้แน่ๆรถละแน่ๆ
ได้ครับ 15ตัวนี่ได้แน่
15 ตัวครับ
ครับผม
ได้แน่นอนราคา 5,700 ราคา
700 ครับ
ต่อได้ไหม
ต่อได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยแบบนี้
แบบนี้อยู่ที่ 6,500 ครับ นี่รุ่นนี้
5,700 แล้วก็ 6,500 เลยไหม
ใช่ครับ หนึ่งนี่ครับ
6,500 นี่นะครับ ประมาณกี่ตัวครับมี ไอ้ลายนี่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ครับ
สองครับ นี่
ครับผม ดูตัวอย่างกันนะคร่าวๆกัน
ครับตัวอย่างครับตัวอย่าง
แต่มี
นี่ครับ
นี่
นี่ ตัวนี้เลยนี่
ตัวนี้ด้วย
นี่ครับนี่รุ่นนี้
นี่ตัวหน้าใบโพนี่ด้วยนะครับ
ครับ
ตัวละ 6,500 นะ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียนะครับ
ตัวเมียครับ
ส่วนใหญ่เป็นตัวเมีย 6,500 5,700 6,500 แล้วมีราคาไหนอีกครับ
ครับใช่ มีราคา โดดไปที่ตัวละ 8,000 ครับ
ตัวละ 8,000 ตัวไหน เอาตัวละ 8,000 นะ
ครับ
ค่อยๆตามมา
นี่ประมาณรุ่นนี้
ใครสนใจที่อยู่ทางไกลก็ ติดต่อกันในห้อยนะเขาส่งคลิปส่งไลน์ให้
ครับผม
ส่งรูปภาพส่งวิดีโอให้ดูครับ ให้ดูแต่ละไซส์แต่ละราคารวมชุดไว้ให้ นี่ไหม
ครับ
8,000 นะ
ครับ
แบบนี้ 8,000 บาทนะ
หนึ่งนี่ครับ
ครับผม ครับผม 8,000
สามสี่ครับ
ครับครับ จะโตมาหน่อย
ครับขยับโตมาครับ
ดูสวยหน่อย
ห้านี่ครับ
ครับผม นี่
นี่นี่ก็สวยเนี่ยตัวนี้สวย
นี่ตัวนี้นะ 8,000 บาทตัวเมียครับ ตัวนี้ด้วยไหม ไม่ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่ครับ นี่
นี่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะ
ตัวผู้ครับ
ครับตัวผู้ครับราคาเท่ากันแต่ตัวเล็กกว่าตัวเมียสักหน่อยนึง
มีโตไม่เล็กครับ นี่ครับตัวแดงนี่
ตัวแดงนี้ด้วย ครับผมราคา 8,000 นะครับคร่าวๆ
ครับผม คร่าวๆครับ
8,000 แล้วมีราคาไหนครับ
มีราคาตัวละ 9,500 นี่จะเป็นรุ่นนี้
รุ่นนี้เลยโตมาหน่อย
ครับ
สองตัวนี้เนาะ
ครับ1 2นี่ครับ
นี่ครับ
ตัวอ้วนนี่ครับ
สวยดีจังครับ 9,500 นะมีประมาณกี่ตัวในห้อย
ก็เป็น20นะครับ
ครับผม
นี่ครับ นี่
แล้วรุ่นนี้ใส่ไปอัพได้กี่ตัว
ประมาณ13ตัว
13 ตัวได้นะโตสุดใส่ได้13 ตัว
ได้ ตัวนี้เป็นเก่ง
ตัวแดงนู่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
9,500 นะ
ใช่ ตัวรุ่นโตรุ่นนี้ครับ
ดูเอาครับ
นี่ครับ
นี่ก็ 9,500 ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือราคาร้องเนาะ
ครับร้อง
ต่อได้นะ
ก็ลงได้นิดๆเพราะว่าเรา ไม่ได้ร้องผ่านเยอะครับ
ครับผมลดให้เป็นค่าใช้จ่ายกันบ้างเล็กๆน้อยๆกันไป
รถ ครับผม นี่ครับแดงๆ
นะ ตัว 9,000 ใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับ
แบบนี้ 9,000 นะ
แดงๆ
ครับผม
ดำๆ
ครับ 9,500 9,500
9,500 ครับ
มีเป็น20แหละ นี่นะครับ
อ้วนๆนะครับนี่
ครับส่วนใหญ่จะติดเนื้อแล้วมีเนื้อดี
ครับ
แล้วมีราคาไหนอีกไหมหมดแล้วไหม
หมดแล้วครับแล้วจะเป็นแม่ลูกเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก็ได้
มีไหม ได้ครับมาครับอันนี้วัวต่ำหมื่นนะ ดูนี้วัว
แม่ลูกมีคู่หนึ่งครับ
นี่วัวต่ำหมื่นนะวัวต่ำหมื่น นี่
ลูกตัวผู้
สนใจมาดูนะครับ
ตัวเล็กไม่ถึงหมื่น
เบอร์โทรลงไว้ให้เดี๋ยวเบอร์โทรลงไว้ให้ไม่ถึงหมื่นนะชุดนี้ สวยๆเลยครับ เอาแม่ลูกครับ
นี่ครับ
แม่ลูกคู่นี้เท่าไหร่ครับ
ร้องไว้28,500ครับ
ไม่ฮะ
28,500
ไม่ถึง 30,000นี่
ครับ ลูกตัวผู้
ลูกเป็นตัวผู้
ตัวที่สอง
ลูกประมาณตัวที่สอง
ครับ
ครับผม
สดดีครับ
ไปครับ นี่จะเป็นไทยใหญ่เนาะ
ไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่ <coughs> เอาไปทางไหน
ไปทางไหน
ซ้ายนี่นะ ชุดนี้ครับลูกกินนมอยู่ แม่นี้เท่าไหร่
แม่นี้ร้องไว้26ครับ ลูกเมีย
ลูกตัวเมีย
ครับมีสองแม่
ครับ นี่แม่นี้ครับลูกตัวเมียครับลูกมีสะดือดีด้วยนะ ลูกก็มีสะดือติดเชื้อดี
ติด
ไม่ใช่พื้นเมืองแท้ๆเลยนี่ ติดเชื้อมีเชื้ออยู่
ครับ
ครับแล้วแม่ไหนอีกครับ
แม่นี้ครับ นี่ลูกตัวผู้
แม่ไหนแม่หงอะ
ครับ
อ๋อแม่ขาวนี่เหรอ
ครับแม่ขาว
ราคาครับ
ราคาเดียวครับ26
26,000นะ
นี่25อยู่แม่หนึ่ง
นี่25,000ตัวเมียลูกตัวนี้นะ
ครับ
25,000
ครับ
นี่ครับ25,000แล้วนู่นก็อยู่ชุดตามหมื่นด้วยใช่ไหม
ใช่ ชุดงัวเล็กก็มี
ครับผมไป26,000เนาะนี่เนาะ
ครับ26,000
ครับผม
ราคาร้องครับบอกไว้ลดได้อยู่ครับอย่างนี้ เพราะว่าแม่ลูกลดได้เยอะอยู่
ดูนะกินแล้วนะกินเก่งนะไม่ต้องกลัวว่าไม่กินนะ ไปถึงก็พี่น้องก็ ฉีดยาถ่ายพยาธิเลยครับมันจะสดดีกว่านี้นะ
กินเก่งเลี้ยงง่ายครับ
นี่เลี้ยงง่ายครับผมนี่ดูครับ ไม่ถ้าใครอยู่บ้าน ถ้าใครบ้านอยู่แถวนี้ไม่ไหวเลยนะลองอ่ะ
โอ้โห
<laughs> นี่งัวอะไรเนี่ย
นี่เป็นวัวโค
ครับราคา แบบนี้สำหรับเข้าขุนนะ
ครับ
ราคาครับ
14,500ครับ
ครับผมแบบนี้มีกี่ตัว
แบบนี้มี
นี่นะ
แยกมาได้เลย เนาะ เดี๋ยวรอแป๊บ
มี14,500นะตัวอย่าง
เอาอันนี้ดีกว่านี่ขายแล้วครับขอให้เข้าขุนเหมือนกัน
กำลังจะเช็คจำนวน เอาเข้าขุน ชุดนี้เท่าไหร่
ตัวละ16,500ครับ
นี่
นู่น1
ครับผม
2
ครับ
3ครับ3ตัว
สามตัวเนี่ย
ครับ16,500
แล้วทัดไปนู่นนะ
ถัดไปโน่นยังไม่ได้ขายครับแม่ลูก
อ๋อเอานี่ก่อน
ครับ
อันนี้16,500ครับ
แม่ดำขายแล้ว
แม่ดำนี้เดี๋ยว ไม่ได้เดินไป แม่ดำนี้นะลูกสีขาวนี่ใช่ไหม เท่าไหร่ครับ
39
39,000ราคาขายแล้ว
ใช่ครับ
แล้ววัวนางเนี่ย
ยังครับ
ร้องเท่าไหร่
คู่นู้นร้องไว้ตัวละ14,500
ครับผม นี่ร้อง14,500นะครับนี่วัวนางครับตัวนี้
เรือหาง
9,000 กว่า12 ตัว 9,800
มีนาง12ตัวครับ
วัวนาง12ตัว
9,800
ตัวละไม่ถึงหมื่น
อยู่ในชุดนี้
นี่ครับ
เอ้านี่โอ้โห9,800เข้าชุดก็9,500ได้เลยนะ
ได้ครับรุ่นเดียวกันได้เลย
นี่นะนี่9,800นะมี12ตัวของลุงอำนวยเลยนะ
2ครับ
ครับ ครับผม
4 5นี่ครับ
ครับผม
6นี่ครับ
ครับ6ครับ
7
7ครับ
ครับ
8
8 9ครับ
10ฝั่งนู้น
นี่
มีเล็กมีโตเข้าปะปนเฉลี่ยกัน
นี่ครับตัวนี้ตัวนึง
ได้ได้9,800นะ
นี่ตัวนึง นี่แม่ลูก
9,800มี 12ตัว
นี่แม่ลูก
นี่แม่ลูกสีเหมือนกันเลย
ครับลูกสวยครับ
ลูกสวยเหมือน เดี๋ยวแม่ก็สดดีเดี๋ยวดูลูกนะค่อยๆดูนะ
นี่ก็แม่ลูกนะ
ไป แม่นี้นะแม่นี้นะ
นี่ครับแม่
แม่เหลืองนี่นะ
ลูกตัวนี้ลูกตัวแดงนี่
ลูกตัวแดงนี้ตัวเมีย
สวย
สวยๆครับเท่าไหร่ครับ
ราคา 24,500ครับ
ครับผม นี่24,500แล้วแม่ไหนอีก
แม่นี้ครับ
แม่หน้าแดนนี่หน้าโพนี่ลูกตัวเมียนี่เหรอลูกตัวนี้ไหม
ใช่ครับ นี่น่าจะ
ไม่
เท่าไหร่ครับ
ราคาเดียวครับ
4,500
24,500เหมือนกัน
ครับผม
แม่ดำนี่
แล้วนี่
แม่ดำ
แม่ดำลูกตัวผู้
แม่นี่เหรอ
ครับนี่28,500
นี่28,500ลูกเป็นตัวผู้
นี่ครับ
ครับ
แม่โครงดีใหญ่
แม่ใหญ่ครับ
แม่ใหญ่ครับตัวยาวดี
มีแต่เดินนิดๆละ
แม่ติดท้องด้วยนะ
ตัวยาวดีท้องไหม
ท้องติดท้อง
ท้องครับ
อ๋อท้องท้องท้อง หัวท้องนะ
ซื้อ2ได้3ครับ
ครับผมเนี่ย ท้องมีกี่ตัว เราพูดถึงหัวท้องอ่ะ มีประมาณ
เดี๋ยวมาอีกรถหนึ่งอ่ะ
แล้วมาอีก20กว่าตัว
เป็นหัวท้องใช่ไหม
มีครับ
อ๋อได้
เป็นวัวไทยใหญ่ติดบะมัน
ครับผม
ก็แม่นี้
นี่ประกายแก้ว
แม่หน้าแดนนี่นะ
ใช่ครับ
สวยสวย
แม่ตัวโต ลูกเป็นตัวไหนลูกแก้วเหรอ
ลูกแก้วครับ
ลูกมีสะดือลูกแก้ว
รอ ลูกเป็นตัวนี้ตัวลายนี่มีสะดือด้วยมีเชื้อนี่เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ นี่
28,500ครับ
ราคาเดียวกัน
28,500
ครับผม
ราคาร้องต่อได้ครับ
ราคาต่อได้นะ
ต่อได้
นี่มีเป็นร้อยๆตัวเลยพี่น้อง
คุยกันนานๆสนุกดีครับ
<laughs> โอเคฝากติดตามด้วยเอาตัวนี้
ปิดท้ายครับปิดท้าย
เอาปิดท้ายเลยลูกตัวไหน
นี่มั้งเนี่ย
ลูกตัวนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่
หัวพี่ก่อน
ราคา
กินละไอ้ฮัลโหล
ตัวนี้ 19,500
สอง
ไม่ถึง20,000นะนี่
ไม่ถึง 20,000
ขนาด
ครับ
ราคาร้องยังไม่ถึง 20,000เลยพี่
ครับ
นี่คิดดู
19,500
ลูกตัวเมียลูกตัวเมีย
19,500 ต่อได้
ครับผม เอาสนใจมาดูครับ พี่น้องใน TikTok ใน YouTube นะนี่หัวเล็กมาแล้ว เปิดราคากันแล้วครับ นี่ตั้งแต่ราคา5,700ถึง9,500ถึง9,800
ใช่ครับ
สนใจมาดูกันครับ
ครับ
ดูครับหรือโทรสั่งได้ครับผมเดี๋ยวจะส่งรูปส่งวิดีโอให้ดูกันเลย
คัดเป็นชุดเลยครับ
นี่ฝาก ครับเดี๋ยวก็คัดให้เป็นชุดเป็นล็อกแบ่งกันได้
อยากได้แบบไหนบอกได้เลยครับ
บอกได้เลยรถรับส่งพร้อมครับรถรับจ้างมีพร้อมครับผม
ครับ ซื้อเยอะยิ่งถูกครับ
ครับผม